ผมอยากรู้อ่ะ
ไม่ได้
บอสแชงอ่ะ เอาสวัสดีครับบอสพลอยสวัสดีครับ ไม่ใช่ลืมไปสกอตมีบอสใหม่แล้วบอสชักนม ฝากทักทายบอสชักนมของ
ชักเยอะด้วยชักชักใหญ่
เหลือขอ
พี่สมพี่สมเรียกอะไรพี่สม
เฮ้ยใครมีเฮียอะไรไม้พวกไม้พวกอะไรตีกูหน่อยดิต่อยกูหน่อยต่อยกูหน่อยต่อยหน่อยต่อยหน่อยต่อยต่อย
ครับลุง
ต่อยต่อยต่อยรัวๆเลยรัวๆเลยรัวๆเลย โอเคพอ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 
จริง พูดไปแค่นั้นไอ้เหี้ยปัญญาเล่นเองยังไม่มีเลยปัญญา
เป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะเป็นไร
เฮ้ยสกอต
เป็นเหี้ยอะไรล่ะครับ
สกอต
ไปไงครับ
เฮ้ยกูขอโทษนะที่กูรีบเปิดเกินไปอ่ะ
ครับแต่ผมงงว่าอยู่ดีๆลุงเปิด
อะไร
ไม่มีคนมีคนสะกิดข้างหูกูว่าอะไรนี่แหละสักอย่างหนึ่งอะแต่กูคิดว่าพวกมึงพูดไงแต่วันนี้มันพูด
ก็คือลุงรีบแค่นั้นแหละ
ไม่แล้ว
อยู่ดีๆวิ่งมาแทงเอาแทงเอาแล้วไม่เอาอะไรเลยแค่นั้น
อะไรนะ
วิ่งมาแทงแบบ
เปิดเรื่องอะไรผมยังไม่รู้กันเลยเนี่ย
<laughs> สรุปว่ามึงโดนไปแล้วแหละไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเรื่องมันก็เหมือนกันอะยังไงกูก็ต้องเปิดมึงอยู่แล้วไงประเด็นอะ
เอ้า
เอ้า
ยังไงอะลุงผมไม่เข้าใจอะ
มีอะไรแล้วตั้มของเองมันคนละเคสกัน
ขอโทษพี่เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก อ่ะกูถามมึงเลย
ครับ
มีไอ้พวกนั้นอะมาพูดใช่ไหมว่า ไอ้พวกแบ็กอะไม่อยู่แล้วเหรอใช่ปะ พวกมึงอะ
ยังไงครับ
ไม่ไม่ได้พูดครับ
ไม่พูดเลย
พูดไอ้สัตว์ไอ้แชงบอกกูแล้วมึงอย่าตอแหล
ไอ้นี้ไอ้ชักนมมันพูดตอนที่มันพูดไก่บอล
อ่านั่นแหละ ถูกต้องไหม อ่าและไอ้แชงอ่ะพูดกับกูแล้วว่า ไอ้พวกชักนมอ่ะมันเข้ามาอยู่ใน เอส ซี แล้วกลับกลายเป็นว่า เอส ซี อ่ะไปไปขอเงินมันไปเอาเงินจากพวกมันใช่ไหม
เรื่องของเงินผมไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้ของเงินไอ้ของเงินตอนตอนแรกมันคุยมันคุยกันว่า คุยกันว่า อ่าไอ้บอลอ่ะมาขอเงินครับมาขอเงินที่ค่าจบไอ้พวกนั้นแล้วไอ้สี่โตเนี่ยมันก็บอกว่า
มันอยู่ในนามสกอตแล้วเพราะมันอยู่ในนามสกอตแล้ว
ใช่
อ่าแล้วก็บอกว่าที่ต่ำที่สูงอ่ะดูด้วย
ใช่ใช่
ใช่ครับ
กลับกลายเป็น
ตอนแรกตอนแรกมันก็ไม่อะไรไม่ตอนแรกมันไม่อะไรครับมันมันมา มันมามีเรื่องตอนที่ไอ้ตั้มมันเดิน
ไม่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 มึงมึงมึงข้ามเนื้ออีกแล้วพวกมึงชอบพูดพวกมึงชอบข้ามเนื้ออีกอ่ะ มันจะมีก่อนตรงนั้นอีกที่ไอ้ชักนมมันพูดไอ้พวกชักนมอ่ะมันพูดอะไรอีก
พูดอะไรวะกูไม่ได้ฟังมึงพูดเลย
ไม่เหมือนแบบว่า คือสิ่งที่เขาพูดอะครับเหมือนตอนแรกเขาจะเอาพวกผมไงแล้วคือมันคุยไม่ลงตัวครับผม พอมันไม่ลงตัวปุ๊บเขาไม่ยอมไก่เกลี่ยให้แก๊งละสองล้านนมผงสองล้านแล้วก็ ของพวกชักนมอีกสองล้านรวมเป็นสี่ล้านแต่เขาไม่ยอมอ่ะเขาจะเอาห้าล้านแล้วเขาบอกว่า
อ่าอ่าไอ้ห้าล้านอ่ะโอเคไม่ไม่อ่าไอ้ห้าล้านอ่ะตรงนั้นตัดไปกลับกลายเป็นว่าไอ้พวกนั้นอ่ะเข้ามาอยู่ใน เอส ซี แล้ว แล้วก็เลยจะไปเอาคืน
ไม่ไม่ใช่ครับ
ไม่ได้เอา
ไม่ได้เอาคืนนะครับ
ไอ้พวกสี่โตนั้นอ่ะคือผมมันจะไปให้มันขอจบ เพราะว่ามันเป็น story ข้างนอกแล้วเข้ามาพวกผมจะไม่ยุ่งพวกผมจะให้ไปขอจบก่อนแล้วมาเริ่มต้นใหม่กับ SC
อืม
นั่นแหละพวกผมไม่ได้จะยุ่งครับ ถ้า
ไอ้ตั้มพูดดิ
ผมไม่อยากคุยกับพวกปากตอแหล
วันนี้ก่อนวันนี้ก่อนลงมาลงมาลงมา
มึงก็พูดสิ
กูอยู่กูอยู่
ตั้มก็พูดสิครับว่าตั้มพูดอะไรครับ
ก็พูดสิครับว่าพูดอะไรถึงโดนเปิดอ่ะ
อ่า
ไม่เราเรายังไม่พูดถึงตรงโดนโดนเปิดนะไอ้ตั้ม
ครับ
เอาตรงแรกก่อน
ผมผมรู้แค่ตอนตอนตอนเดินเปิดนะครับลุง
อ้าวไอ้สัตว์แล้วเนี่ยรู้ป่ะ
ผมผมอยู่แต่ด้านหลัง
ครับลุง
รู้ไหมก่อนที่จะโดน
พอรู้ครับพอรู้พอรู้ผมก็จำแต่ผมจำได้ไม่หมดแต่แต่เขาแบบเหมือน
มันถ่ายตังค์
เอาง่ายๆนะเขาโยยุอ่ะลุง
อ่าโยยุ
ใช่ครับแบบว่ามึงก็เปิดดิมึงก็เปิดเลยตรงเนี้ยมึงเปิดเลยประมาณเนี้ยครับมึงเปิดกูเลยตอนเนี้ย
อ่าแล้วก็ทำให้ตั้มขึ้น
ไม่ไม่ไม่มีใครขึ้นครับ
คือคือลุงครับช็อตของผมอะคือท้ายสุดเลยครับ
อ่าของไอ้ตั้มอ่ะมันท้ายสุดเขาด่า
ท้ายสุดเลย
นม
ท้ายสุดเลยที่แบบ
ไม่แต่ไอ้ไอ้ตั้มไอ้ตั้มมันก็เอ่ยชื่อชักนมนะครับ
เอาเหรอ
ใช่
ไม่ได้เอ่ย
ไม่ได้พูดครับ
ไม่ได้เอ่ย
ไม่ก่อนก่อนมันจะก่อนจะประโยคสุดท้ายมันมีประโยคต่อกันครับ
มันพูดว่าหัวแก๊งภาษาอะไรแล้วก็ไม่มีปัญญาอะไรทุกอย่างนี่แหละ
หัวแก๊งไปถึงชักนม
มันหมายมันหมายถึงตัว
หัวแก๊งแล้วคือแล้วแล้วหัวแก๊งผมจะไปด่าเออ
มันจะไปด่าไอ้แชงหรอกมั้งไอ้สัตว์
หัวแก๊งก็ผมมองว่าไอ้ชักนม
มันก็ระบุตัวตนนะครับผม
ถูกไหม
ถูกป่ะครับ
เดินหันหลังไปใช่ปะแล้วคุณพูดว่าอะไรคุณพูดว่า
อ่ะอะดิ
เป็นหัวแก๊งซะเปล่าไม่มีปัญญา
อะไรเออก็ใช่ก็ใช่ไงก็ใครล่ะก็ชักนมไง
แก๊งคือสก๊อตไงครับ
เขาใส่เสื้อสก๊อตป่ะครับ
หมายไปถึงไม่ฟังกูก่อน
ไม่คืออ่ะลุงครับผมขออนุญาตนิดนึง
แป๊บนึงแป๊บนึง
โอเคโอเคครับ
ไอ้ตั้มอ่ะมันพูดถึงไอ้ชักนมเพราะว่าไอ้ตั้มอ่ะมันไม่รู้จักไอ้แชงอยู่แล้วเข้าใจไหมเพราะว่าไอ้ชักนมอ่ะมันเป็นหัวแก๊งใช่ไหม แอล เค
ใช่
ถูกครับถูกถูก
ไม่แต่เขาไม่ได้เอ่ยเลยว่าแบบไม่ได้
รู้อยู่แล้วเจตนาก็นี่ดิ
ไม่เจตนาที่มันด่ากูอ่ะขนาดกูไม่รู้จักชักนมอ่ะกูก็ยังรู้เลยว่ามันพูดถึงอะไรมันกูก็คิดว่าไอ้เฮียบอลน่ะไอ้ตั้มอ่ะคงไม่ด่าไอ้แชงแบบอย่างนั้นหรอกมั้งมันไม่คงโง่แบบควายที่จะไปด่าไอ้แชงหรอก
ไม่ลุงคือถ้ามองแบบคนละมุมนะถ้าไม่ใช่แบบพวกชักนมนะลุงคือมันก็ต้องแบบเป็นด่าพี่แชงอยู่แล้วเพราะว่าพวก
แต่ตรงนั้นมันก็ต้องมีแต่คนรู้เรื่องครับเจ้ามุมอื่นเพื่อ
อ่า
ตรงนั้น
ใช่แล้วพวกผมจะรู้ไหม
ไม่ไม่
มันมันมุมไหน
คืออะไรมึงไอ้สัตว์อย่าเออ
ใจเย็นใจเย็นตามตามตามใจเย็น
ไอ้สัตว์
ใจเย็นใจเย็นคือคือผมแล้วผมถามหน่อยแล้วพวกผมต้นเหตุของผมผมก็คุยคือผมก็มีเรื่องกับชักนมผมไม่ได้มีอะไรกับพี่แชงอยู่แล้ว
ไม่แล้ว
แล้วผมจะไปเอ่ยผมจะไปเอ่ยถึงเขาทำไมครับ
ไม่คือสุดท้ายอ่ะตอนที่ไอ้พวกนั้นมันมาพูดอ่ะก็คือมันก็ใส่สูทสก๊อต
อ่าแล้วบอลมันไม่ได้บอกหรอครับบอกว่า
ไม่คืออย่างนี้คือมึงต้องดูด้วยว่าคนน่ะมันโกรธแค้นกันอยู่แล้วไอ้เหี้ยอยู่ดีแบบมึงไปใส่สูทสก๊อตอ่ะคงแบบอารมณ์คงจบไวแหละมั้งไอ้เหี้ยอยู่ดีแบบใส่สูทสก๊อตเลยอ่ะ
คือลุงต้องเข้าใจตรงจุดนี้นะครับว่าแบบคือพยายามให้มันจบในแก๊งนั้นกับแก๊งของชักนมอะครับ
คือตอนแรกอ่ะผมคุยกันแล้วว่าเนี่ยตอนแรกไอบอลบอกว่าสี่ล้านคือจบแค่นี้นี่ก็ให้มาให้นมผงจ่ายสองล้านแล้วก็ไอพวกชักนมจ่ายอีกสองล้านแล้วพอไอชักนมมาพูดมันบอกว่าห้าล้าน
ไม่คือก่อนหน้านั้น
เขาพูดเหรอมันพูดดีไหมล่ะ
ไม่
เพราะว่าเพราะว่าพี่แชงเขาบอกว่าไอไอบอลมันไปบอกพี่แชงว่าถ้าเกิดพูดดีๆอ่ะอาจจะลดให้แต่เนี่ยให้ให้เขามาพูดให้ตลอดไอบอลบอกว่า
แล้วเขาพูดแล้วเขาพูดว่าอะไรอีกอะไรเอ่อไอ้นี่ไหมแบบว่า
มันก็พูดแบบว่าหยาบไอบอลนะครับ
ก็คือประมาณว่ามึง
มันก็เลยไม่ลดเลยใช่อันนั้นคำนั้นมีร้อยเปอร์เซ็นต์มีมีแน่ครับ
มึงมึงดูด้วยกูอ่ะสกอตไอ้เหี้ยแล้วมึงอ่ะไดบอลเฮด
ใช่ครับ
สูงกว่ามึง
ไม่เรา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 พวกพวกพวกสกอตบอกเองไม่ใช่หรอว่าเบื่อแบบว่าเป็นคนกลางอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วคนกลางให้ชักนมใส่สูตรคือเหมือนมันเหมือนหนีร้อนไม่พึ่งเย็นนะครับผมเนี่ยครับคนกลาง
ไอ้คุณบอกเขาดีว่าเขาเขาชื่อเขาตั้งแต่
เขาไม่ค่อยเข้าใจไง
จริงๆเอาชื่อเข้ามาตั้งแต่ก่อนมี story ด้วยกันครับก่อนที่พวกคุณจะมี story กัน
สรุปก็ไม่กลางถูกไหมครับ
ทำไมไม่บอกแต่แต่แรกครับ
ก็บอกไปเลยว่า
หรืออะไรเงี้ย
เออ
เอออย่างนี้ผมผมมองว่าเจตนาคุณมันไม่ได้ดีนะ
มันก็จบไปตั้งนานแล้วถูกปะจบตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ผมไม่ได้ตีพวกคุณด้วยนะ
เสียงเสียงใครบ้างวะมึงพูดแล้วมึงยกมือหน่อยเด็กกูแบบไม่รู้เรื่องว่าสกอตพูดหรือว่า
แล้วแล้วแล้วเมื่อวานมันจะจบยังไงครับก็ก็ก็ถามก็แค่เงินหนึ่งล้านเขาก็ไม่ให้แล้วมันจะจบยังไงอะ
กลางสุดอะเกามงล้อมาไอ้เหี้ย
ครับคนกลางผมขอบคุณมากเลยครับ
อ่าแล้วก็รู้ไหมว่ากับกับกายทำไมทำไมกูถึงมาช่วยไดมอนด์เฮดหนึ่งสกอตพูดว่าอ่ะถ้ามึงบอกว่าพวกชักนมอ่ะเป็นแก๊งมึงแล้วสกอตพูดว่ากูอ่ะเป็น back ให้ไดมอนด์เฮดแต่จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้ใช่เลยเว้ยถูกต้องไหมถ้ามึงบอกว่าพวกนั้นอ่ะคือสกอตแล้วกับกายสกอตด่ากูว่ากูเป็น back
อ่ามันมีช็อตหนึ่งครับลุงผมลืมเล่า
อ่าว่ามา
ที่เขาที่ชักเข้าที่ชักเดินมาตอนแรกเลยแล้วแล้วลุงไปพอดีเขาเดินมาถึงเขาบอกแล้วแล้วไหนเอา back มึงอ่ะพอ back มึงไม่อยู่มึงมึงไม่กล้าพูดเลยเหรอ
ผมไม่ได้บอกไป
เอ้ยเขาบอกว่าเขาบอกว่า back
คือจริงๆแล้วอ่ะสกอตอ่ะไม่ได้ผิดอะไรเว้ยกลับกลายเป็นว่าสี่คนนั้นเข้ามาแล้วเหมือนมีพลังอ่ะว่ากูอ่ะอยู่สูงกว่าคนอื่นนึกภาพไหมในตู้เปอร์ถูกต้องไหมครับสิ่งที่ผมพูดออกไป สก็อตจริง ๆ แล้วอ่ะ ไม่มีใครพูดแบบนี้อ่ะ
ได้พี่ได้
ใช่ปะเป็นมึงจะพูดแบบนี้ปะ
ได้ครับ
ไม่มีนะ พอมึงใส่สูทสก๊อตมาปั๊บไอ้เหี้ยกูมี story อยู่
แต่ฟ้า
มันเฮด
เดี๋ยวเดี๋ยวรถก่อนนะปะ
ได้ได้ได้
ไปช่วยพี่บองก่อนพี่พี่ขับ
โอเคโอเค
ไม่ขับเหรอ
ใ
ใช่เวลา
โจโจ้ขับให้หน่อยเดี๋ยวไปโรงพยาบาล
เพราะว่าสก๊อตที่กูรู้จักมันไม่ไม่มีแบบนี้อะ
ตามนั้นแหละครับลุง
เดี๋ยวว่ามึงซวยแล้วกัน อันนี้เบื่อปะเนี่ย
ไม่เออครับ
ไม่เอ๋
จับครับ
โดนจับไปอุ้มใครเอ๋ก็ไม่รู้ครับ
อ๋อ มึงโดนจับกัน
ครับ
ครับลุงเดี๋ยวไว้เจอกันข้างนอกครับ
ได้เลยครับเต็มที่ครับ
เย้เย่ไปเจอกันด้วยว่ะเย่ตึงว่ะไอ้สัส
พวกมึงก็เก่งแต่กับแก๊งเล็กอะพวกมึง
เออ
จริงครับ
ไอ้แก๊งเล็กอะไร
กดให้ลึกๆนะ
กดให้
เห็นชอบวนลูปอะเดี๋ยวโดนมั่งนะ
อะไรนี่คืออะไร
เออแล้วก็ไอ้ตั้มกูบอกไปกูไปคุยกับไอ้แชงค์มาแล้ว เราห้ามถอดเราห้ามถอดสูตรนะ
ได้ครับพี่ไอ้ได้ครับลุง
เราอย่าถอดสูตรเลย
ปูคอร์สไปเลยครับลุง
อย่างนั้นก็ได้นะครับ
อะไรนะ
ให้มันดีแบบตา
เฮ้ยสายสายฟ้าใจใจเย็นครับลุงใจเย็นครับอย่าอย่าอย่าพึ่งเลยครับ
ไม่หมายถึงไอ้ปลด limit อะเหรอ อันนี้มึงก็ต้องคุยกับสกอตเอง สกอตน่าจะไม่ปลดกับกูหรอกเขาน่าจะปลดกับมึงอะ
ปลดอย่างนั้นอ่ะผมก็ซวยดีครับลุง
ไม่มึง
จะเป็นคนส่งมึงเข้าตู้ป่าทุกรอบอะมึงจำไว้ด้วย
อะไรใครพูดอะไรไอ้
ไอ้สก๊อตเสียไม่ได้เออเออ
พูดอะ ไอ้ไร้ล้าว่ะไอ้ขี้ข้าไอ้ขี้ข้าชักนมมึงเงียบๆดิ
เอาวันนี้
ชักนม
พวกเครื่องมือไอ้ชักนมพวกเครื่องจักร
เออเป็นเป็นแค่เป็นแค่ตัวฟาร์มอ่ะไม่ต้องพูดเยอะหรอกไอ้สัตว์
สิ่งสิ่งที่กูมองนะตอนเนี้ยนะสกอตมึงอะโดนหลอกใช้เว้ย
โง่ไง
อันนี้
อันนี้
มึงเงียบไปก่อน
ใจเย็นใจเย็น
มึงเงียบก่อนมึงเงียบก่อน ตอนเนี้ยเหมือนพวกมึงอะโดนหลอกใช้อะในความคิดของกูอะมึงไม่รู้ว่ามีอะไรบังตามึงหรือเปล่า แต่มึงอะโดนหลอกใช้
แต่ผมว่าฝั่งนั้นก็ทำไม่ถูกอะครับ
ฝั่งตอนเนี้ยกูว่าเขา
ให้ลุงพูด
ไม่ได้เขาไม่ได้มีกันสี่ถึงห้าคนหรอกเขาเอาแค่แบบว่าตัวมีอาวุธอะเข้าไปอยู่ในแก๊งมึงและตัวข้างนอกอะเขาจะฟาร์มฟาร์มขึ้นอาวุธกันทีละคน
ว้าว
เดี๋ยวสักวันหนึ่งอ่ะมันจะกลับไปหาตัวมึงเองเว้ย
ระดับเพจอ่ะเขาก็หลอกใช้พวก
ทีหลังเสียใจแย่
เอางี้
เขาเขาไม่ทัน
ถามสายฟ้าวันนั้นวันวันนั้นวันนั้นที่สกอตไม่อยู่อ่ะที่ผมไปไล่ตี
เขา
เขายังด่าเลย
เออเนี่ยเห็นไหมถามทุกคนได้เลย
เขายัง ด่าเลย
มันด่ารับหลังมันด่าว่ามันอะกูใครใหญ่แล้วแยะมันเปรียบเทียบอย่างนี้เลย
ไม่ไม่บอลบอลเขาไม่ทัน
ไม่ไม่ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้อยู่อยู่โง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 ่อย่างเงี้ยต่อไป
ไม่ไม่ที่พวกผมพูดอะไม่ต้องเชื่อพวกผมหรอก
ก็ไปสอบมันหรอกมันไม่รู้อะไรบ้างหรอกพวกเนี่ย
เพราะว่า ถ้าจริง ๆ แล้วอ่ะเรื่องมันจบง่ายเว้ยถ้าอีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดยอม แต่ว่าเขาอ่ะไม่ยอม ถ้าเราย้อนกลับไปแรกๆอ่ะไอ้เหี้ยบอลไก่ตั้มอ่ะมันก็เป็นแบบเนี้ย ยิ่งกว่านี้อีกถ้ากูมองอ่ะยิ่งกว่านี้อีกแต่ก่อนอ่ะ
อะไรอ่ะลุง
แต่สิ่งแต่สิ่งที่มันไอเนี้ยคือมันยอม
พี่วันมีหา
มัน ยอมขายรถขายแท็กขายเหี้ยอะไรไปเหี้ยอะไรของมันทุกอย่าง
ไปใช้หนี่
ใช่
พวกนี้เขาน่าจะแบบเป็นพวกที่แพ้ไม่เป็นละลุงพวก
ไม่แต่ว่าอย่างที่กูบอกมึงมึงก็ไอ้นี่หน่อยอ่ะไอ้ที่มึงไปกดคนแก๊งเล็กอ่ะหมายถึงมึงไปกดแบบว่าเขาเพิ่งเข้ามากูอย่างที่บอกถ้ามึงอยากสนุกมึงก็ต้องรอเว้ยแต่เข้าใจ
ผมรอแล้วเอามันแค่ร้านเดียวมันยังไม่ให้เลย
อ่ะก็ก็ตามนั้น
ก็คือรอเท่ากันแบบไม่มีปัญญาสู้ไง
เขาก็นี่มาเจอพวกเนี่ยพวกเนี่ย
ถ้าเป็นกูอ่ะถ้าเป็นกูนะกูจะทำอีกแบบหนึ่งนะเว้ยกูจะไม่เรียกเงินกูจะให้คุกเข่าแทนถ้ากูเป็นไดมอนด์เฮดอะนะเพราะว่าไอ้บอลมาเล่าให้กูฟังว่าแต่ก่อนเนี่ยมันโดนคุกเข่าเป็นกู
ใช่ครับหน้าโรงพยาบาล
แล้วกูก็
ไอ้ลุงให้คุกเข่าแล้วเขาไม่ยอมชักนมไม่ยอมมีวันหนึ่งเล่นกันยันตีสี่ตีห้าเลยเขาไม่ยอม
ก็ feel นี้แหละ
ตามตาม
ตามไม่ยอมกันมันก็เลยเป็น
ทอยแม่สั่งเงียบแล้ว
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวโทรไปบอก
พี่กู
เอ้ยเอ้ยกูมีกูมีข่าวดีด้วยนะ
นมผงฝากมาถามว่าถ้าจบกับเขาแก๊งเดียวคิดเท่าไหร่
ฟังฟังนมผงก็ไม่จบกูไม่จบฟังนะซาเวจจะตีนมผง
ว้าว
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าตัดเรื่องบ้านตัดเรื่องบ้านซาเวจจะเข้าไปตีนมผงแล้วซาเวจมีเจ็ดสิบกว่าคนอ่ะเดี๋ยวเก่งให้เยอะๆฟาร์มชิลใช่ไหมสัตว์มึงไปบอกได้ไอ้เหี้ยเก่ง
มึงก็เก่งให้เยอะๆไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยแบบทำเป็นพูดมึงจะเป็นอัศวินแบบช่วยผู้หญิงก็ไม่ทำอย่างงี้ก็ไม่ถูกมึงยี่ตีปากแม่งเลยไอ้สัตว์
เข้ามาดิ
ไม่ได้ละกันพวกมึงก็เก่งได้ละกันไอ้ควาย
พูดเยอะชิบหายดิเจอซาเวจ
มึงก็พูดไม่หยุด
ฟังลุงก่อนฟังลุงก่อนฟังลุงก่อน
ฟังลุงก่อน
สิ่งที่มึงจะปกป้องอะไรก็แล้วแต่มึงเข้าใจไหมเปเป็นแสนแขนไม่ได้จับอ่ะตอนนี้เหมือนมึงมึงเอาร่างกายเข้าไปอ่ะแต่ว่าสักวันหนึ่งมึงก็ไม่ได้จับอยู่ดี
ผมมีผัวหมดแล้วมั้งไอ้โง่เอ้ย
แต่แต่กูพูดจริงแม่งเป็นการชักใยที่แบบมหากาพย์ที่สุดอะ
ไอ้เหี้ย
เป็นการชักใยที่มหากาพย์ที่สุดอะแต่เขาไม่ทันเหลี่ยมไงกูเข้าใจอยู่
โง่จัดจัดไอ้เหี้ยโดนโดนผู้หญิงหลอกใจ
ตอนตอนแรกผมคิดว่าสกอตอ่ะทำถูกนะเว้ยแต่ว่าทำไมผมถึงคิดว่าคุณโง่รู้ไหมเพราะเมื่อวานอ่ะผมเพิ่งตีกับมันเสร็จแล้วมันบอกผมเลยว่าสกอตมันโง่
ไม่ใช่ถ้ามึงจะด่ามึงจะด่าแบบนั้นบางทีพวกเนี้ยเขาไม่ได้รู้เรื่องมึงต้องดูด้วยว่ามึงควรด่าใครมึงจะบัฟใคร
อ๋อด่าด่าด่าไอ้นั่นด่าแช้งด่าแช้งเพื่อนผม
ไม่ใช่หมายถึงพวกเนี้ยบางทีเขาก็ไม่รู้เรื่องเว้ย
ชักมันน่าจะคุยแต่เฮดอะผมว่า
พวกตัวฟาร์มก็ได้แค่แบบว่าตาแบบตา
ไม่
ตาลอยอะ
ตอนเนี้ย
อันนี้เขาเป็นอะไรมาอยู่ในตู้อะ
โดนสะกดจิตอะ
อุ้มพวกมึงเอ๋อ
อุ้มพวกมึงเอ๋อไง
เหรอ
ใช่เหรอ
ไอ้คนไม่ไม่คนกลางคนกลางบอลเนี่ยคนกลางเราเขาอยู่ตรงกลางเขาอยู่
ไอ้แชงไอ้แชงไม่แอบกุ๊กกิ๊กกับใครหรือเปล่า
เฮ้ยอาจจะมีส่วน
เถ่าหัวงูเถ่าหัว
และแบบผู้หญิงยี่สิบคนอ่ะลงลงคิดเอาดิ
งู
ฮาเลมเปล่ามันจะ
ทั้งนั้นอ่ะเขาจะสร้างฮาเลมเปล่า
เหี้ย
เขาอยากทำฮาเลมเปล่า
ไอ้แชง
คือได้แต่พึ่งเหรอ
กูมีจุดอ่อนมันแล้วกันแต่กูยังไม่พูด
เฮ้ยลง อยากรู้อ่ะ
ไม่ได้
บอสแชงอ่ะ เอาสวัสดีครับบอสพลอยสวัสดีครับ ไม่ใช่ลืมไปสกอตมีบอสใหม่แล้วบอสชักนม ปากทักทายบอสชักนมของสกอตด้วยครับ
ชัก เยอะด้วยชักชักใหญ่
ชักใหญ่
โดนเขาสวมเขานะ
ชักศึกเข้าบ้านด้วย ชักหลายอย่างไอ้เหี้ยทุกอย่างไอ้เหี้ย
เออว่ะ
เสียงไอ้เหี้ยอ่างมาจากไหนวะ
สมชื่อจริงๆอ่ะไอ้ชักอ่ะ
ด่าพี่เซิร์กอ่ะ
เขาด่าพี่เซิร์กอ่ะพี่
ยังไม่รู้จักมันเลยมันเป็นใคร
มันด่าพี่ว่าเสียงไอ้เหี้ยอ่างอ่ะพี่
อ่าเหี้ย
ผมเป็นพี่ผมไม่ยอมอ่ะ
จริงพี่
เขาไม่ได้ด่า
ผมไม่ยอมนะด่าพี่ผมผมไม่ยอมนะ
เออไอ้เหี้ยนี่ก็ชักศึกเข้ากู
ไอ้เหี้ยนี่ก็ปั่น
อะไรพี่
ด่าบรรดาบรรดา
กูล่อมึงแทนดีไหมเนี่ยไอ้บอลไอ้สัตว์
อย่าลงใจเย็น
ไอ้สัตว์ถ้าไม่มีคนหนุนนะไม่มีปัญญาพวกมึงอะ
เหมือนพวกไอ้สัตว์นั่นไง
เอางี้เอางี้เอางี้ มึงบอกกูแบบสิบสองสิบสองอีสปอร์ตร้อยล้านไหมเอาไหม
เอาแบบเป็นไปได้
ใช้ใช้
เอา
ใช้ไม่เอาเปล่า
เอา เอา
จ่ายคนเดียวนะ
ใช้นี่ตลอด
มึงมีปัญญาจ่ายเปล่า
ไม่แบบใช้ใช้นี่ตลอดชีวิตเอาเปล่า
มีปัญญาชนะพวกกูหรือเปล่าไอ้เหี้ย
เอาเปล่าเอาเปล่า
เอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่าไอ้สัตว์เอาหรือเปล่า
สายฟ้าเอางี้งั้นอาวุธหายยี่สิบชิ้นเอาเปล่ากูมีกูมีให้หายปากฉลาม
ปากฉลามยี่สิบ
เอาเปล่า
เล่นเปล่า
กันมึงเอาเปล่า
เอาเปล่าเออ
เปล่าเล่น
ก็บอกคนเท่ากันไม่สู้ไม่เหรอ
เล่นเปล่าเล่นเปล่าเล่นเปล่าเล่น
ถ้ามึงจะบอกว่าจำนวนเท่ากันอ่ะมึงยีสปอร์ตกูจบโลทั้งแก๊งมึงเอาไหมไอ้สัตว์กูอยากรู้ฝีมือพวกมึงอ่ะปลายแถวมีแต่คนเหี้ยฝีมือไม่ได้มีเลยย้ายพักกูหลุดแค่นั้นแหละ
จอกไอ้เหี้ย
พอแม่จริงไอ้สัตว์
คนเท่าเขาว่าคนเท่าเขาเปล่าอีสปอร์ต
มีแต่ตัวฟาร์มพูดเยอะไอ้สัตว์
บอกมึงอยู่ว่ามึงอะไปควรบัฟใครไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
กูก็พูดอยู่ไอ้สัตว์
ยังบัฟสกอตเฉย
ไปไปไล่กระทืบมันต่อดีกว่าเอาก็มันกระทืบพวกกู
เอาไอ้อะไรมันแมงก็มันเป็นมันเป็นมันเป็นอัศวินติกานะดูสิ
ไปไปไล่กระทืบมันต่อไปไปไป
ไอเอานมนมผงอยู่เลเบล เห็นเมื่อกี้ดังแชทบอก
ไม่มันก็เอาสกอตกันดี
รอรอพูดเนี่ยเหรอ
ควายนะ ลุงผมขอโทษทีนะผมแบบผมเด็กขี้แค้นอ่ะ
ดูผม
ไม่ถ้ามึงถ้ามึงขี้แค้นขนาดนั้นตอนเขาจบแบบกูอ่ะมึงระวังตัวไว้นะไอ้สัตว์
จัด
ผมก็ได้ คือผมขอแค่ผมมีบ้าน ผมก็น่าจะเออลุงท่านไม่มีลุงอ่ะ
ไม่ต่อให้มึงมีบ้านมึงก็สู้สกอตไม่ได้นะตอนเนี้ย
อยู่แล้วครับลุง ผมไม่เคยบอกผมสู้ได้หรอกครับ ผมยอมตลอดแต่ว่าอยู่ดีมันเขาไปเชื่อพวกไอ้ชักอ่ะผมพี่คือผมเคยไปคุยกับเฮดเขาแล้วรอบนึงว่าอย่าไปเชื่อมัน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 ตอแหลอ่ะแต่เขาก็ยังไม่เชื่อผมอีกอ่ะคุยเขาสองรอบแล้วแอบคุยแบบหนึ่งต่อหนึ่ง เนี่ยพี่บอยผมก็ไปคุยมาแล้ว
สิ่งที่กูเข้าใจของแก๊งนั้นน่ะเขาก็อยากแบบว่ามึงรอกูก่อนได้ไหมเดี๋ยวกูพร้อมเมื่อไหร่ค่อยมาวัดกับกูแบบนั้นอะไรประมาณเนี้ยตอนเนี้ยมึงอะเล่นเขาตอนเขายังไม่มีของยังไม่มีกำลังคนเว้ย
เคยไปเอากับมันมาแล้วแค่ เรียกแค่ล้านเดียวมันอีโคต่อหน้าคนอื่น
เข้าใจเข้าใจอันนั้นอันนั้นอันนั้นไอ้สิ่งนั้นเนี่ยกูกูก็บอกไงว่ากูช่วยไม่ได้อ่าใช่เขาไม่ยอม
ถ้าเขายอมเอารถมาจำไว้อะจบไปแล้วลุงจริง
ๆก็ถึงบอกไงมันไม่เหมือนมึงแต่ก่อนที่มึงยอมแต่เขาไม่ยอมมันก็เลยไม่จบ
นั่นแหละมันมันเป็นอย่างนี้แหละไปเราไปกระทืบต่อดีกว่าครับไว้เจอกันนะครับพี่ครับครับลุง ไปกว่า
สอนควายยังไงให้เป็นคนไอ้เหี้ยก็มึงนี่แหละ
ตอนนี้ผมแขวนหลวงตาแล้วอ่ะลุง ผมไม่ไหวละ
เออเรื่องของมึงไงไอ้เหี้ย หลวงไอ้ อะไรนะ
หลวงตาวัดตาแดงอ่ะลุง
บอสมึงยังไหว้สวยอยู่เลยไอ้สัตว์
เฮ้ยแต่เขาสำนึกผิดจริงลุงเขามาบอกผมทุกเขาอยู่ทีเอสทุกเขาสั่งผมไปอะผมเล่น story อ่ะไม่ได้หลักใจเขาโป๊กผมแล้วก็ด่าผมอะว่าผมโง่อะ ทุกวันอ่ะลุง เขาอยากมา
พวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึงปุ้มตุ้มซูเปอร์เกิร์ลกูเต็มละอู้อู้แล้วก็ จี ที ไอ อีกอู้อู้ get it มาได้ real life อู้อู้อู้เลยฮะอู้ feel like the king feel like this this deep around เมือง Familiecity.